สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราเนี่ยก็กำลังจะไปกาญจนบุรีนั่นเองครับเพื่อนๆนี่วันนี้เนี่ยเราก็มาเที่ยว2 วัน 1 คืนนะครับ พักกันที่รีสอร์ทครับไม่ได้พักที่โรงแรม นี่แล้วก็ วันนี้เนี่ยซันเดียไม่ได้มากับบนรถเรานะครับไปกันแยกกัน2 คันเลย แล้วก็เราจะไปไหว้พระด้วยนะทุกคนไปไหว้พระแล้วก็จะพาไปดูชมวิวของกาญจนบุรีด้วยนะทุกคนถ้ากล้องมันสั่นเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆเราอยู่บนรถนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราไปถึงวัดหรือว่ารีสอร์ทหรือว่าคาเฟ่เลยครับเพื่อนๆ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วโห ไปแล้ว ไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ย นู่นข้างบนนี้เขากำลังลงมา อุ้ยอุ้ย อุ้ย กลัว เราถึงวัดถ้ำเสือแล้วทุกคน นี่นี่นี่ อู้นี่เขาลงไปแล้วนะทุกคน เราดูข้างล่าง ข้างล่างเป็นป่า โอ้เราถึงแล้วเราจะถึงแล้ว โอ้ น่ากลัวมากข้างล่างสูงมากทุกคน โอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนนี่ ถึงแล้ว เดี๋ยว นี่แม่
ดึงมาทำกินให้คน
ตรงนี้เคยมาตรงนี้จะเป็นวิวตรงเนี้ย
สปรีล้างมือเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ทิ้งเลยใช่ไหมพี่
ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา
เก็บไว้ก่อน
คนวิวสวยมากเลยทุกคนสูงมากข้างบนโอ้ ดูดิทุกคนดูข้างหน้านู้นก็มีวิวภูเขาเต็มไปหมด ตรงนู้นแล้วก็ลูกใหญ่มากตรงนู้นก็มีแม่น้ำด้วยทุกคน เห็นไหม นู่นตรงนู้นมีแม่น้ำ ตรงนี้ก็มีบันไดด้วยเนี่ยตรงเนี้ย ข้างล่างมีที่จอดรถด้วยนี่
นี่คือวัดถ้ำเสือ มากาญจนบุรีไม่มาที่นี่ไม่ได้ ดูดิทุกคนวิวสวยมาก วัดก็สวยมาก นี่ทุกคนเราขึ้นมาถึงแล้วข้างบน แล้วที่นี่ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยทุกคน
เพื่อนครับตอนนี้เรากำลังจะลงเขานะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เรานั่งรถขึ้นมาแล้วก็ ไปไหว้พระมาเรียบร้อยแล้ว นู่นซันเดียอยู่ตรงนั้นเขานะแล้วก็แม่กำลังจะลงมา นี่แล้วก็ มีต้นโพต้นใหญ่เลยทุกคนดู มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยรอบๆแล้วก็เป็นอิฐหมดเลยนะตรงนี้ ทุกคนตอนนี้เรามาคาเฟ่นะทุกคนเมื่อกี้นี้แอบสะดุด นี่คาเฟ่ ตรงนี้เป็นไม้แล้วก็ตรงนี้เป็นทุ่งนา มีชื่อว่าสะพานนาเหรอ นี่ โอ้สวยเลย มาแล้ว โอ้ สวยมากตรงนู้นเห็นวิววัดด้วย โอ้ คน ยังสวย นู่นเราจะไปนั่งกันตรงนู้น เข้าไปนั่งตรงนี้กัน นี่ ยูทูบเบอร์มาเยือน
ต่อโต๊ะไหมหรือคนละโต๊ะ ถึงว่าต่อโต๊ะไหม
นี่โอ๊ย สายไม้พัน ตรงนี้มีดินแตกเลยทุกคนดูดินโคตรแตกเลย เราจะไปหาแม่กันทุกคน เราจะเหยียบ พื้นไม้ตรงนี้ก็เป็นนาหมดเลยนะทุกคนนี่ เป็นนาหมดเลยเราต้องเดินอย่างระวังนะครับ อุ้ยไม้มันโยก มันโยก เราเดินมาตรงนี้ดีกว่า นี่แม่ของเราแล้วก็ พ่อถ่ายรูปให้แม่อยู่ เราก็จะพาทุกคนไปเดินทัวร์ที่คาเฟ่นี้กันดีกว่า
จับได้ไม่ย่ายแน่เนาะพี่ย่าย
เพราะว่าโอเคอันนี้ไหมเราก็นี่ตรงนี้ก็มีหญ้านะทุกคนที่เขาปลูกเอาไว้แล้วดินมันก็แตกแห้งแล้งไปหมดนะทุกคน นี่มีรูด้วยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะเดิน ตรงนู้นเขาทำใหม่ ทุกคนเห็นไหม ถ่าย รูปกันแล้วนะทุกคน อ้าวมีคนเรียกแล้ว เราไม่ได้เจอกัน
ตั้งแต่ไทยนั่งเจ้าหญิงก่อน
เราไม่ได้เจอกันนานเลย เราไม่ได้เจอกันนานเลยยูทูบเบอร์
มืดมาก
มันย้อนแสงอ่ะ
อ๋อเหรอ
มีทุกคนหันหน้ามานี่ คนนี้เราไม่ได้เจอเขานานมากเลยอ่ะ เธอหายไปไหนมาตั้งแต่คลิปเกมเธอก็ไม่มาหาเราเลยนะ
เรา นอน
โอเค นี่เดี๋ยวเราก็
เข้าใจนะเรานอน
จะมาด้วยกับเราไหมจะมาด้วยกับเราไหมยูทูบเบอร์
ไป
โอเคเดี๋ยวเรา
แก ยูทูบเบอร์จะเรียกฉันยูทูบเบอร์ดิ
โอเคยูทูบเบอร์เดิน โอเค
ไป
เราเป็นยูทูบเบอร์เขาเป็นเซเลบนะ
เซเลบคือ
เฮ้ยอุ้ย ตก
Erna
คือเมื่อกี้นี้เราตกเลย
เวลาเดินใช่ไหม
ทุกคน เฮ้ยคนปะ เราไป ขึ้นรถกันเลยดีกว่า เสียงรถดังมาก ไป ขึ้นรถ อ้าว
มาฝั่งนู้นก็ได้เหยิง
ไม่ซันนี่ไม่กล้าขึ้นแล้วอ่ะ
เอาฝั่ง มาขึ้น
โอเค
ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินเข้าไปในรีสอร์ทแล้วนะทุกคน นี่คือชื่อของรีสอร์ท นะครับเพื่อนๆนี่เลยชื่อว่า
อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ท
โอ้ตรงนี้ลื่นนะทุกคน ตรงนี้ลื่นงั้นเดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้ดีกว่า นี่ ห้องนอน ว้าว โอ้
ทำไมป๊าป๊านอนนู่น
ตรงนี้ก็มีเตียงแบบแยกออกมาด้วยมีผ้าห่มมีอะไรให้นอน ตรงนู้นมีแอร์ด้วยทุกคน พัดลมทีวีตู้เย็นมีหมดและเซอร์ไพรส์ ดูข้างนอก ดูข้างนอกสิทุกคนดูตรงนี้มีเรือด้วย Oh my god ตรงนู้นคือสวนน้ำตรงนู้น ทุกคนเห็น
ซันเดียมันเล่นน้ำแล้วทุกคนดูมันพายเรือแล้วนู่นอยู่ตรงนู้นแล้วซันเดีย นี่เห็นไหม ตรงนู้นมีเครื่องเล่นด้วยนะ นู่นซันเดียเนี่ยอยู่ตรงนู้นอยู่บนเรือนั่งใส่เสื้อชูชีพอยู่ตรงนั้นนะทุกคน โอเคพายเรือกันอยู่ นี่อาหารเย็นนะทุกคนดูเขามีเลี้ยงอาหารเย็นเป็นบุฟเฟ่นะครับนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยนะทุกคนดู นี่หลายอย่างหลากหลายอย่างเลยเต็มไปหมดดู แล้วแต่ละอย่างเนี่ยทุกคนน่ากินมากนี่เห็นไหมแล้วก็มีคนเต็มไปหมดเลยนี่ เขาก็กินข้าวกันใหญ่เลยนะนี่ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะทุกคนจะมีสองฝั่งนะครับเพื่อนๆนะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนกินนั่งกินอาหารนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะมีคนนั่งกินเต็มไปหมดเลยฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยจะมีปลาส่วนฝั่งนี้จะเป็นแบบไม่มีปลานะทุกคน นี่ ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเยอะนะฝั่งมีปลานี่คนเยอะมากตรงนี้โต๊ะเรานะทุกคนนี่ของกินเยอะมาก นี่ครับเพื่อนๆเราก็กินอาหารเย็นกันนะ เขาเนี่ยจะมีเลี้ยงอาหารเย็นนะครับกับบุฟเฟ่อาหารเช้านะเป็นบุฟเฟ่ตรงนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆนี่ ก็จะมีบ้านนะ คนเขาก็จะอยู่ตรงนี้กัน หมดเลยส่วนตรงที่มันเป็นเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ย เขาปิดหมดแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำตอนกลางคืนนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็จะมองไม่เห็นหมดแล้ว นี่ฝั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางที่เราลงมาเป็นล็อบบี้ตรงนั้นนะ ทุกคนมันเหมือนไอคอนสยามเลยตรงนั้นอะ ทุกคนครับตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ข้างนอกก็เช้าแล้วนะ นี่ บรรยากาศเนี่ยทุกคนดูจากนี่เลยเห็นไหมบรรยากาศเนี่ยก็ ดีนะบรรยากาศดีมาก ทุกคนครับตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้ากันครับ ทุกคนนี่ คนนี่เราก็นั่งกินกันตรงนี้ ทุกคนมันมีปลาด้วย ทุกคนดูปลาคาร์ฟสีส้มเยอะแบบเยอะมาก ดูทุกคนมีทั้งสีเหลืองทั้งตัวสีส้มทั้งตัวโหสีสวยมาก แบบสีสวยแบบเวอร์เวอร์ เนื่องมันเป็นใต้เท้านะทุกคนดูดิเนี่ยพอเรากินข้าวอยู่ใช่ไหมข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้อู้หู โคตรเท่ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะทุกคนดู จริงๆเราเคยมาแล้วนะทุกคนแต่เรามาครั้งที่2เพราะว่าเรามากาญจนบุรีแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือ สวยงามแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะด้วยโควิดด้วยมั้งเนาะคนก็เลยไม่ค่อยมากันเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมคนน้อยอยู่ แต่ว่าฝั่งนู้นอาจจะดูมีคนอยู่นะแต่ตรงเนี้ยคนน้อยนะแล้วก็ตอนเราไปเนี่ยฝนตกพอดีทุกคนก็เลยไปได้แค่แป๊บเดียวถ่ายวิวแค่นี้ และเราก็ต้องกลับฮะดูลมแรงมาก ลมมันก็แรงมากตอนนั้นคือลมแรงจริงนะทุกคนดู แต่ก็สวยนะทุกคนดูดิข้างล่างมีแบบ feel เหมือนพระราม 8ทุกคนโอเคเรากลับกันเถอะนะอ่ะเราก็ต้องกลับแล้วนะเห็นไหมอ่ะฝนตกนะจ๊ะฝนตกกลับเลยจ้าฝนตกกลับก่อน เลยนะยกทัพกลับก่อนนะจ๊ะโอเคเราก็ต้องไปแล้วนะถ่ายวิวแค่นี้แล้วเราก็ต้องกลับเพราะว่า ฝนตกนะก็ไม่ได้ถ่ายต่อ ฝนตกก็เลยต้องกลับนะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่ามันเป็นใกล้เป็นเวลาเข้าเที่ยงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขับไปกินข้าว อ่ะนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยผมเนี่ยลืมถ่ายตอนไปกินข้าวนะครับเพื่อนๆก็ถ้าสำหรับใครเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Theycallmesundeep ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย